เออ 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 เฮ้ย อ่ะ โอ้ยทำไมนายไม่เดินเองบ้าง แบกแต่เราเนี่ย เราเหนื่อยนะ โอเคไหม เออ แล้วป่านนี้น้องนกเป็นไงบ้างแล้วเนี่ย เออ ก็จริงนะ เออ มันก็ เฮ้ย แล้วเราจะทำอะไรดี ไม่รู้เหมือนกันอะ ป่านนี้สกิบิดี้น่าจะกลับฐานแล้วแหละ เอาดีๆอะไร ยังไง เราหมุนแล้วนะ อืม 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 ฮะ ฮะ อุ้ย อะไรเพื่อน เราเจอของดี ฮะ จริงเหรอ ไหน อู้ ไปกัน โอ้ยเงียบๆได้แล้ว โอเค โอเค ไปกันเถอะ โอเค ขนอุปกรณ์อะ โอเค อย่างแรกเราต้อง เอ๊ะ เอ๊ะ รถกระบะ นั่งได้ไหมเนี่ย โอเค นั่งได้ แทรกตัวเข้าไป เออ เออ ยัดเข้าไป เฮ้ย มันวิ่งแล้ว มันรถแรงแฮะ เอาไงดี ก็ดีเลย อืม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  อี ฮีฮี ฉันขับเอง โอเคได้ อุ้ย รถ โอเค เดี๋ยวฉันจะไปดูข้างหน้าให้ เฮ้ย ฉันขอนั่งด้วย เอ้ย เปลี่ยนใจแล้วไม่ดูข้างหน้าแล้วนั่งดีกว่า น่าจะนั่งยังไง เออ ก็ เกาะไป ปืนติดไป โอ้ย ถึงแล้วสินะ ใช่ โอเคแล้วไงต่อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันเคยเห็นว่ามันเคยมีเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นหนอนอะ มันเป็นแบบเขาเรียกว่า Skibidi อะหรือเปล่าไม่รู้มันเป็นหนอนอะ เหมือน Skibidi แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันอะมันคือตัวอะไรเหมือนกัน แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะตัวสีเขียวแล้วก็ตัวยาวๆเวลามันเลื้อยผ่านมันจะทำให้เราขนลุกมาก ใช่มันจะทำให้เราขนลุกมากเลย อะไรเมื่อกี้แบบปะนายเห็นไหมเพื่อน ไม่เห็นอะ อะไร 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 ฉันหลอนนะ เออเพื่อน อะไร ข้างหลังนายข้างหลังอะไร ข้างหลังนายก็บอกว่าข้างหลังอะไร โอ้ยแล้วเพื่อนเราโดนลักพาตัวแล้ว ขี่เลย โอ้ มันมาเร็ว ว้า ไม่นะไม่ เราต้องตามหาน้องลาเร็ว เดี๋ยวแก เอาอาวุธมานี่ โอเค ไปหาน้องลา เอาผิดทาง วนกลับรถ